ไปข่าวแรกเอาเรื่องของดนตรีกันก่อนท่านผู้ชมครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมดนตรีในสวนกระตุ้นเศรษฐกิจและนันทนาการ นายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมดนตรีในสวนเพื่อนันทนาการและการท่องเที่ยวที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีโดยมีนายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายสมัครบุญปลกรองนายกอบจ.พร้อมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมภายในงาน นายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาจิตใจอารมณ์สังคมการศึกษาและการท่องเที่ยวจึงได้จัดทำโครงการดนตรีในสวนเพื่อนันทนาการและการท่องเที่ยวขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับถึง สี่ทุ่ม ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนในจังหวัดอุดรธานีหันมาสนใจด้านดนตรีเพื่อเพิ่มพูนความสุนทรีทางจิตใจให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง พร้อมทั้งนี้ให้เด็กและเยาวชนใน พร้อมด้วยครอบครัว ได้มีสถานที่พักผ่อนเป็นครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีโดยจัดกิจกรรมดนตรีเพื่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวได้ใช้เวลาว่างพักผ่อนกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานีสร้างการรับรู้แก่ประชาชนในการที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ลมเพลนำว่าพี่นี่เป็นคนจรมาจากดินแดนต่างฟ้า มาหาความรักแม่คนงาม สิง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 ลาปา